สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ผมอ้นนะครับเป็นเจ้าของฟาร์มกู๊ดลักครับ
ครับผมเปิดมาได้นานหรือยังครับอ้น
ต้องเปิดได้ประมาณสักประมาณเริ่มทำนะครับ
ครับ
เดือนสิงหาปีที่แล้ว
อ๋อปีที่แล้วครับผมแล้วมายังไงครับถึงมาเลี้ยงปลาคาร์ฟ
ใช่ครับ หนึ่งนี่คือเราชอบก่อนครับ
อือฮึ
เราชอบเราหลงใหลใน ลวดลายของปลา
อือฮึ
แล้วก็ชอบในความน่ารักของมัน
ครับ
แบบเราไปเที่ยวงานวัดแล้วก็เห็นมันกินนมมั่งเราจับเล่นได้มันอะไรเงี้ยครับ
ครับอือฮึ ครับอือฮึ
ก็เลยชอบ
ครับผมแล้วประวัติ ก่อนเริ่มจากเลี้ยงเบื้องต้นเนี่ยแล้วเป็นยังไงมาไงถึงมาเปิดฟาร์มครับ
ครับที่อยากเปิดฟาร์มเพราะว่าหนึ่งในตอนแรกอ่ะ เราอยากมีรายได้เสริม
ครับผม
รายได้เสริมจากการทำงานประจำเพราะว่าปกติเนี่ยผมทำงานประจำอยู่ครับอยู่บริษัทบิ๊กโฟ
อือฮึ อือฮึ
ก็ทำงานประจำแล้วก็ทีนี้เราก็เลยกับเพื่อนก็เลยมาเริ่มคิดว่าเราจะทำอะไร ที่แบบว่าเราไม่ต้องดูแลไม่ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ การดูแลเล็กๆน้อยๆเงี้ยทำให้มันเกิด รายได้ครับ
ครับครับผมตอนนี้ฟาร์มที่เนี่ยครับปกติแล้วเป็นฟาร์มสำหรับขายส่งเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ที่นี่คือ ฟาร์มที่แบบว่าเก็บ กักปลาก่อนขายครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม มีกี่ประเภทอะไรบ้างครับที่เราเลี้ยงตอนนี้ฮะ
ที่หลักๆนะครับก็จะเป็นพวกโคอากุ ตันโจซันเก้ โชวาหรือว่าฮิ
ครับ
ครับ
อืมไอ้อย่างบ่อเนี้ยใช้เวลากี่ปีครับ
บ่อนี้ตัวปลานะครับใช้เวลาประมาณ น่าจะใกล้ร่วม2 ขวบได้แล้วครับประมาณขวบกว่าครับ
อืม ไซส์นี้ก็น่าจะประมาณ60เซนได้ไหมฮะ
น่าจะอยู่ที่ประมาณ40-45 เซนครับ
40 อ๋อ45 อืมครับ
ครับ
อืมในบ่อนี้ลึกประมาณเท่าไหร่ฮะ150เมื่อกี้ที่คุยกัน
ลึกประมาณ150ครับ
ครับผมอืมโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในครับคุณอ้นครับอันนี้ก็ถือตอนนี้แพ็คปลาแล้วเตรียมที่จะส่งแล้วครับ
ครับ ครับ
ปลานี้ไปที่ไหนครับวันนี้ครับ
ตลาดศรีวิชัยครับ
ครับผมเริ่มกี่โมงฮะ
ตลาด เริ่มกี่โมงจริงๆเขาเริ่มตั้งแต่4 โมงครึ่ง
อืมครับ
จนถึง1 ทุ่มครึ่ง
ครับผม ได้ข่าวว่าบางทีไปถึงตลาดแล้วลูกค้าก็ยกกันไปเลยยังไม่ทันวาง อืม
มีครับ
ครับผมอย่างนี้ตกถุงเท่าไหร่ครับอ้นที่อ้นขายอยู่ ขายปลีกขายที่ขายราคาปลีกนะฮะอ่าฮะ
ส่วนมากที่ผมแพ็คนะครับ ผมจะทำไซส์ถุงละ100
อ
เพื่อืการขายง่ายครับแล้วก็
ม
แม่ค้าคนกลางคือซื้อไปแล้วเขาสามารถไปอัพราคาได้ครับ
ครับผมถุงละ100นี่กี่ตัวฮะ
ก็มีตั้งแต่ถ้าไซส์ใหญ่ก็แต่3ตัว2ตัวจนถึง 15ตัวขึ้นครับ
อืม
ต่อถุง
ครับผมประวัติความเป็นมาก่อนที่จะมาขายศรีวิชัยอยากให้อ้นเล่านิดนึงว่ามันเกิดจากอะไร
โอ้ย
อยากให้เล่าตรงนี้ครับจุดตรงเนี้ยอยากพี่อยากฟัง
<laughs> ครับ ครับคือจุดแรกก่อนที่ผมจะมาขายปลานะครับ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยคือผม ไม่ชอบการขายเลยคือไม่ชอบการขายเลยแม้กระทั่งแบบ จะขายของเนี่ยยังลำบากเลยอ่ะคือไม่ชอบคุยลูกค้าไม่ชอบอะไรเงี้ย
อืม
ตอนแรกที่ผมทำฟาร์มฟูดลักเนี่ยคือ อยากทำรายได้เสริมแล้วก็ขายส่งให้พ่อค้าคนกลางหรือว่าพวกนายทุนมาซื้อปลาไปแล้วก็ไปขาย
อืม
ก็สุดท้ายเนี่ย ด้วยความล้มลุกคลุกคลานก็เลยไปเจอพ่อค้าคนกลางที่กดราคาเรา ทำให้เราขาดทุนประมาณ90,000 กว่าบาท
อืมเกือบแสน
ถึงตอนนั้น ใช่ครับถึงเวลานั้นคือผมคิดจะเลิกละ
เออ
คือว่าเราทำไปเราเสียเวลาเราเหนื่อย ก็คิดจะเลิกละ
ครับ
สุดท้าย ก็เลยแบบขับรถผ่านไปเจอตลาดปลาที่นครปฐมตลาดศรีวิชัยปรากฏว่า
อืม ครับ
ตลาดปลาเนี่ยผมก็เลยอยากไปถามว่าค่าที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยปรากฏว่าหนึ่งเนี่ยคือตอนเนี้ย
อืม
เจ้าของตลาดเขาให้ขายฟรี
อ่าฮะ
เราตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ย ลองอีกสักตั้ง
ครับ
ปลาเรายังเหลือ
อือฮึ
ลองอีกสักตั้งมันจะดีไม่ดียังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง ปรากฏว่าวันแรกที่แพ็คไปปรากฏว่า ยังไม่ทันได้ขายเลย ปลาทั้งหมดเนี่ย พ่อค้าคนกลางรับซื้อเกลี้ยงเลย
อ
ตอนืนั้นเราเลยรู้สึกว่ามันเกิดไฟ
ม
ในตัวมันขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยเรามีความหวังละ
เดี๋ยว อ่าฮะครับ
ว่าเราเลี้ยงปลาเราเลี้ยงสิ่งที่เราชอบเนี่ย
อ่าฮะ
มันต้องทำให้ธุรกิจกับเราได้แล้วก็
ครับครับ ครับ
เราได้ธุรกิจกับมันได้เงินกับมัน
ครับผม เริ่มมีกำลังใจกลับมาแล้วได้ข่าวว่าไปครั้งแรกไปเจอเฮียชัยรับน้องก่อนเลยเป็นยังไงครับ
ครับครับ อ่า
<laughs> ไป
<laughs> ครับก็เจอเฮียชัยนะครับเฮียชัยก็ มีออเดอร์ด้วย
อ๋อ
มีออเดอร์ด้วยแล้วก็รับซื้อด้วยแล้วก็มีออเดอร์ด้วยเนี่ยแหละได้เฮียชัยอย่างแรกเลยครับ
ครับผมก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เราอยากทำต่อแล้วปลาพอเราหมั่นศึกษาขึ้นเราจะรู้สายพันธุ์เรารู้เกรดขึ้นได้ข่าวอ้นจะเริ่มคัดปลาเกรดแล้ว
ครับ
ครับผม
ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ย มือใหม่มากคือมือใหม่ของการเลี้ยงปลาคาร์ฟมากเพราะว่า
อือฮึ ครับ
ผมอยู่กับปลาคาร์ฟหรือว่าได้รู้จักมันจริงๆจังเนี่ยไม่ถึงปีดีไม่ถึงปีดีผมเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็เริ่มศึกษาจากคลิป YouTube จากหนังสือปลาคาร์ฟจากนิตยสารอะไรที่เป็นปลาคาร์ฟผมอ่านหมด
อือฮึ
เพราะว่าเราอยากรู้ว่าปลาคาร์ฟเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ตรงไหนคือจุดเด่นจุดไหนจุดด้อยเพราะว่าตอนแรกเราคัดไม่เป็นเราก็ให้เขาหมดให้เขาหมดสุดท้ายเราเพิ่งมารู้ว่าอ๋อปลาคัดเกรดเนี่ยมันสามารถทำเงินให้เราได้ตัวเป็นพันสองพัน
อือฮึ
จนถึง5,000เลย
อืม
ครับ
ครับเพียงแต่ว่าก็อยากบอกที่พี่น้องที่ชาวทำเกษตรกรว่ายังไงเราอยากให้คัดปลาเป็น ใช่ไหมฮะเพราะอย่างนี้ก็คือลูกค้าเองถ้าเขาได้ปลาสวยเขาพอใจ
ครับ
เราเองก็มีกำลังใจที่จะทำปลาต่อ
ครับผม
นะครับอ้นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่พี่ฟังจากพี่เอกเล่าตอนแรกรู้สึกว่า เรื่องของอ้นมันสนใจแล้วก็เกษตรกรในบ้านเราก็จะเป็นประมาณเนี้ยทำแต่ปลาอย่างเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็เขาจะไม่ค่อยคัดปลาคือตีเหมาตีเหมาตีเหมามา
ครับ
คือขายหมดแล้วเขาก็จบไปแล้วแต่วันนี้อ้นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ว่าเอ้ยเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับเราเจอคนกลางมันมากดมันกดเกินเหตุอะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราขายไม่ได้แล้วเราจะอยู่ยังไงวะใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็ถือว่า ถือว่าวันนี้อ้นเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่พี่อยากรู้สึกว่าให้พี่น้องเกษตรกรได้มาดูหรือว่าคนที่เขาอยากทำปลาอยากเลี้ยงปลามาดูว่าเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงแล้วพี่เองคงจะตามอ้นไปบ่อดินขอดูบ่อดินหน่อย
ครับ ครับ
นะครับจบจากบ่อดินเดี๋ยวเราจะไปที่ศรีวิชัยอควาเรียมกัน
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับผมครับขอบคุณอ้นมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ้นครับตรงนี้คือบ่ออะไรครับเนี่ย
ตรงนี้คือเป็นบ่อเก็บน้ำครับเราสามารถเก็บน้ำไว้เลี้ยงปลาคาร์ฟเราจะบำบัดน้ำโดยการตีออกตีอะไรครับเพื่อให้น้ำเนี่ยไม่เสีย
อ๋อ ครับ ครับผม
เราจะเอาน้ำตรงเนี้ยไว้สำหรับเลี้ยงปลาคาร์ฟครับ
ครับแล้วอันนี้คือการสำรองน้ำของเราไว้เลย
ใช่ครับผม
อ๋อเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่ารอบข้างนี้แล้งไปแล้วแต่นี่เรามีสำรองน้ำไว้
ใช่ครับ ใช่ครับคือฟาร์มเรามีน้ำเลี้ยงตลอดปีก็ว่าได้ครับ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวอ้นนำเลยครับเมื่อกี้จะพาไปไหน
ครับ ไกลเหมือนกันนะพี่
ได้ครับ
เดินไกลเหมือนกัน
อ้นครับตรงนี้มาถึงหน้าบ่อแล้วก็เดินเข้ามาพอสมควรจากที่ต้นทางมานะครับตรงนี้ของอ้นมีกี่บ่อแบ่งยังไงบ้างครับ
ครับบ่อของผมนะครับมีทั้งหมด5บ่อครับจะเป็นแบ่งเป็นบ่อเล็กเนี่ยจะไว้สำหรับเป็นปลาป่วย
อือฮึ
ปลาป่วยปลาช้ำหรือปลาที่แบบว่าเราไปขายแล้วก็ขายมานานแล้วแล้วก็มันรู้สึกแบบต้องมาปล่อยไว้สักพักหนึ่งให้มันฟื้นตัว
ครับ อือฮึ
ครับและอีก4บ่อเนี่ย จะเป็นบ่อสำหรับปลาเล็ก2บ่อครับ
อือฮึ
แล้วอีก2บ่อเนี่ยจะเป็นปลาไซส์ปลาเกรด
ครับผมปลาไซส์ปลาเกตของอ้นตอนนี้อยู่ขนาดที่เท่าไหร่ประมาณ
หมายถึงขนาดปลา
ขนาดปลาใช่ฮะ
ขนาดปลาไซส์นะครับจะอยู่ที่ประมาณ20เซนถึง30 เซนขึ้นครับ
20 อ๋อ 20อ๋อก็เริ่มเป็นวัยหนุ่มแล้ววัยรุ่นแล้วนะครับ
ครับผม
ที่อ่ะคราวนี้หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำปลาคาร์ฟต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอจริงๆอยากให้อ้นบอกถึงประโยชน์ที่เราทำแบบนี้ครับ มีตาข่ายทั้งบนทั้งล่างเนี่ยทำเพื่ออะไรครับอ้น
ครับ ก็ต้องบอกอย่างแรกเลยครับตอนแรกเนี่ยที่เราเลี้ยงเราไม่มีความรู้
อือฮึ
เราใช้ตะข่ายคลุมบ่ออย่างเดียว
ครับ
ปรากฏว่า ปลาหมอพวกปลาหมอไทยพวกปลาช่อนเนี่ย
อ่า
มันกระโดดขึ้นมาตอนฝนตก
อ๋อ
ปรากฏว่าพอมันลงไปบ่อเนี่ยปลาเสียหายครับ
พวกปลานักล่ามันเข้าไป
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือเราก็ต้องกันทั้งล่างทั้งบน
ครับ
แม้กระทั่งในบ่อเราก็ต้องมีการเบือหรือการกำจัดปลาพวกที่ปลาไหลพวกที่อยู่ในรูพวกอะไรพวกปูอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับอืมอืม
เพราะว่าต้องบอกว่าปลาคาร์ฟ มันต้องตีเป็นตัวละบาทครับ
อ่าครับ
อย่างน้อยเนี่ยตัวหนึ่งต้องมี5 บาทนะครับถ้าเสียหายก็คือเงิน
ครับ ใช่ฮะใช่ฮะณตอนนี้นะยังไม่นับที่เราคัดเกรดออกมานะเพราะว่าพอเราคัดเกรดมันก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นใช่ไหมอ้น
ใช่ครับผม
ใช่ครับอืมการดูแลรักษายากไหมฮะถ้าในบ่อดินอย่างปลาที่อ้นเอามาขุนตัวเล็กๆเนี่ยประมาณไซส์ที่เท่าไหร่ครับ
ถ้าเอาลงดินนะครับจะอยู่ที่ประมาณ1 นิ้ว
หนึ่งนิ้วจากหนึ่งนิ้วเนี่ยเรากะว่ากี่นิ้วเราถึงจะนำตีอวนนำขึ้นมา
1 นิ้วเนี่ยใช้เวลาสักประมาณ1 เดือนหรือว่า45
หนึ่งครับ
วันเนี่ยจะได้ขนาดประมาณขนาดปลาตั้งแต่3 นิ้วถึง5 นิ้วเป็นต้นไปครับ
ครับอืมอย่างอาหารเนี่ยอ้นให้ตัวละกี่ครั้งฮะ
อาหารเนี่ยครับจะเป็นเช้ากับเย็น
อืม
ครับแล้วก็จะเป็นพวกอาหารเสริมก็เป็นพวกแหน ดอกแหน
อืม ครับ
ที่เป็นเล็กๆอะครับ
ครับ
เพราะว่าปลาคาร์ฟเนี่ยมันกินเป็นปลากินพืช
อืม
ถ้าได้กินพวกแหนหรือว่าดอกแหนเนี่ยสีของปลาคาร์ฟเนี่ยจะดีครับ
อ๋อ อันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านใช่เลยเออครับ
ครับ
อาหารพรีเมียมอื่นๆมีด้วยไหมครับอันนี้ที่ต้องขออนุญาตถามนิดนึงเพราะบางคนบอกว่าอาจจะต้องใช้อาหารที่นอกจากที่เรารู้กันไฮเกรดปลาดุกที่เราให้กินอยู่แล้วมีอย่างอื่นเสริมไหมฮะ
ครับ จริงๆนะครับถ้าเกิดคนที่เล่นปลาจริงๆอะครับอาหารที่
อืม
เป็นอาหารเสริมของปลาคาร์ฟอะครับดีครับแต่ของเราทำการค้าทำการพาณิชย์เราก็ต้องใช้อาหารที่safe
อืม อืม
ที่สุด
ประหยัดต้นทุน
เป็นอาหารเป็นพวกปลาดุกเบอร์หนึ่งเป็นที่เป็นพวกโปรตีนสูงๆนิดนึงเพื่อให้เร่งให้มันโตแล้วพอมันโตเสร็จปุ๊บเราค่อยเร่งเป็นเบอร์สองเบอร์อะไรให้มันลดต้นทุนลงไป
ครับ อืม อืม ครับผม
ครับ
อันนี้บ่อแรกนี่เป็นบ่อที่
อนุบาลปลาอาปลาเล็ก
อนุ ครับอันนี้บ่อนี้ก็คือประมาณไซส์นิ้วหน่อยๆ
ใช่ครับปล่อยลงมานิ้วหน่อยๆครับ
ครับ ครับผมอย่างงั้นเดี๋ยวอ้นพาไปดูบ่อที่สองได้ไหมครับบ่อนี้ขนาดเท่าไหร่เอ่ยถ้าเป็นบ่อที่สอง
ก็ถ้าขนาดของบ่อน่าจะอยู่ที่ประมาณ3งานขึ้นครับขนาดของบ่อแต่บ่อเนี้ยก็จะเป็นบ่อปลาเล็กเหมือนกันแต่ปลาเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเพราะว่าเราอาจจะเลี้ยงนานหน่อยเพราะว่าบางทีตลาดเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการปลาเล็กเสมอไป
อืม ครับ อ่าใช่ฮะ
ต้องการ4นิ้วมั่ง5นิ้วมั่ง6นิ้วมั่งบ่อเนี้ยเราก็จะคัดตัวที่แบบเป็นเหยื่อออกแล้วก็เอาปลาที่สีพอไปได้เนี่ยลงไปเลี้ยงอีกสักประมาณเดือนหนึ่งเราก็จะได้ไซส์ปลาประมาณ5นิ้ว
อ่าครับ ครับ ครับ ครับเมื่อกี้ที่อ้นบอกว่าอ้นรับมาประมาณสมมติตัวละ2บาท50 2 บาทนะครับแต่ว่าเราต้องคัดปลาเหยื่อออกหมายถึงว่าต้นทุนมันก็ต้องโดนเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ต้องเข้าใจว่าเอ้ยคุณรับมาแค่นี้ทำไมคุณขายราคาไหนต้องให้ตังค์เขาบ้างใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเราเลี้ยงปลาเล็กอะอย่างแรกที่เราจะเจอคือหนึ่ง
เออ
เปอร์เซ็นต์ของปลาเนี่ยจะเป็นปลาเหยื่อน่ะสักประมาณ20%เราต้องเจอแน่ๆเพราะว่า
ครับ อือฮึ
ต่อให้เราคัดดีขนาดไหนอะครับพอมันเลี้ยงโตขึ้นไปปุ๊บเนี่ยสีของปลาเนี่ยมันอาจจะหลุด
ครับ
หลุดปุ๊บเราก็ต้องตีเป็นเหยื่อเพราะเราจะไปขายคนผู้บริโภคเป็นปลาเกรดไม่ได้ใช่ครับ
ไม่ได้ใช่ใช่ครับอืม
ครับ
มีแม่ค้ามาเหมาซื้อไหมฮะมารับซื้อถึงที่ไหมฮะ
อืตอนนี้นะครับณตอนนี้ก็คือผมยังไม่เปิดให้เขาซื้อเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมมีนายทุนรับ
อ๋อครับ อือฮึอือฮึ
มีพ่อค้าคนกลางรับแล้วก็ปรากฏว่าผมติดใจเรื่องพ่อค้าคนกลางที่ไซส์ขนาดปลาแล้วให้
อือฮึ
จำนวนเงินไม่ดีพอก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบ
ครับ
ได้ตลาดศรีวิชัยแล้วก็ออกบูธกับกรมประมงกับตลาดศรีวิชัยทำให้เราเริ่มรู้ขึ้นว่าปลาเนี่ยมันทำมูลค่าได้มากกว่านั้น
ได้มากกว่านั้นใช่ฮะอันนี้คือก็อยากจะบอกกับพี่น้องชาวเกษตรกรหลายๆท่านที่ซึ่งบางครั้งโอเคว่าเขาอาจจะมองภาพรวมไม่ออกแต่ถ้าวันนี้ถ้าเขามีทางออกก็จะได้ดีกว่านี้มันทำมูลค่าได้มากกว่าที่เป็นอยู่ใช่ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าปลาครับ ที่เราเลี้ยงเนี่ย ไปศึกษาตลาดก่อนว่าไซส์เนี้ยราคาเท่าไหร่เพราะอย่างตอนแรกเนี่ยผมอาจจะไม่มีความรู้เรื่องตรงนี้
ครับ ครับ อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าอยากจะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมแล้วก็ให้คนมารับไปหมดบ่อแล้วเราก็ได้เงิน
ครับ ครับอืม จริงๆแล้วอ้นทำอาชีพหลักอะไรเอ่ย
จริงๆผมก็เป็นพนักงานประจำ
ครับ
คนธรรมดาเนี่ยแหละครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็บางทีขายของมั่ง
เออครับ อืม
เพราะว่าเราก็ หารายได้ตลอดครับ
โอเคอย่างนั้นถ้าเกิดอันนี้เรามองถึงภาพรวมนะครับอ้นครับแล้วดูการดูแลรักษาระหว่างปลาบ่ออย่างเงี้ยเราจะดูแลยังไงป้องกันพวกปลาป่วยหรือว่าอย่างเงี้ยจะทำยังไงครับ
ต้องบอกไว้ก่อนปลาคาร์ฟเนี่ยมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือว่า ถ้ามันป่วยปุ๊บเราลงบ่อดินมันหายครับ
อ้าว อ้าวเหรอครับ
มันหายเองโดยธรรมชาติแต่ถ้ามันป่วยปุ๊บเนี่ย เรารักษากับบ่อปูนโดยการอัดยามั่งอะไรมั่งอะมันอาจจะหาย
อืม
แต่การรักษาตรงนั้นนะครับสู้บ่อดินไม่ได้บ่อดินเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยพอลงไปปุ๊บปลาได้ธรรมชาติปลาได้แร่ธาตุจากดินได้อาหารได้น้ำได้วิ่งเล่น
อืม ครับ
ของมันปุ๊บมันหายของมันเองครับ
ครับก็เมื่อกี้เราคุยกันคร่าวๆเรื่องปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลาประเภทที่ชอบไซส์หน้าดิน
ใช่
อ้นบอกว่าเมื่อก่อนนี้เราเจอปัญหาตรงนี้บ่อยมาก
ครับ
มันเป็นยังไงครับ
ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าปลาคาร์ฟเนี่ยมันกินดินด้วย
อาครับ
พอเราเลี้ยงไปแรกๆปุ๊บเนี่ยเราลงทุนขุดบ่อเนี่ยมันแพงสูงเหมือนกัน
อืม
ปรากฏว่าพอเราเลี้ยงไปปุ๊บเนี่ย พอเราดูดน้ำเพื่อล้างบ่อเราจะเห็นว่าเป็นหลุมๆๆๆๆมันกินดินครับแล้วมันจะไซหน้าดินแล้วดินมันจะล้ม
อ๋อ ครับ อืม
ครับ ตรงนี้จริงๆนะครับการดูแลตรงนี้ผมว่าน่าจะได้ยากเพราะว่า
อืม
ถ้าเราไปเอาอะไรปิดผมว่าปลาเนี่ยมันไม่ได้กินดิน ผมว่าปลาคาร์ฟเนี่ยมัน
อืม
ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องกินดินแต่มันกินนะครับแล้วก็
<chuckles> เออครับ
มันก็โตแล้วก็แข็งแรงดีครับ
อืมก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับข้อได้เปรียบคนเลี้ยงบ่อดินดีกว่าเนาะ
ครับ
ครับตอนนี้หลังจากเดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่เอาปลาตีอวนขึ้นบ่อดินเนี่ยการที่เข้าบ่อปูนเนี่ยยากไหมฮะเวลาเราจะพักปลาก่อนที่นำไปขายให้ลูกค้า
ครับไม่ยากครับ <laughs> ได้ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนอะ ครับผมเดี๋ยวอ้นยังมีอะไรนำเสนอเพิ่มเติมไหมครับไหนๆก็มาแล้วอยาก
ครับ
จะให้ดูในแต่ละบ่อตอนนี้เราทำอยู่แค่3บ่อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
3บ่อนับบ่อที่อ้นบอกว่าแยกเป็นบ่อพักปลาด้วย
ครับผม ครับ
บ่อหนึ่ง
ครับ
นะครับ ที่ตรงนี้มาเจอได้ไงครับ
ที่ตรงนี้มันจะอย่างแรกนะครับ คือมันเกิดจาก อารมณ์ที่เราอยากได้
เออ
หาเงินเพิ่มอยากหาได้รายได้เสริม
ครับ ครับ
ก็ เราก็มาดูว่าเราอะชอบอะไรก่อน
อืม
เรามาดูว่าเออเราชอบเลี้ยงปลานะ
อือฮึ
แล้วเราจะทำยังไงกับการที่เราชอบ
ครับ
เราจะทำยังไงกับมัน
อือฮึ
เราก็เลยมาศึกษาเรื่อยๆจนมาเห็นเสน่ห์ของปลาคาร์ฟอะครับ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออปลาคาร์ฟเนี่ยมันมีเสน่ห์นะ
ครับ
คือเราเลี้ยงมันปุ๊บเรารู้ว่ามันสวยมันผูกพันแล้วว่ามันน่ารัก
อือฮึ
มันเชื่อง
อืม
เราให้อาหารกับมือได้อะไรได้รู้สึกว่าเฮ้ยปลาคาร์ฟเนี่ยมันมีเสน่ห์ก็เลยลองมาศึกษาแล้วก็ลองเลี้ยงดู
ครับ อืม เป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ขับตามกันมานะครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมตอนนี้เนี่ยที่เมื่อกี้เราคุยกันคือไม่กล้าเอาปลาลงมาจากรถ
ครับ
เพราะถ้าลงมาเดี๋ยวหมด
ครับผม
โอเค
ครับ
ครับ พี่สวัสดีครับเมื่อกี้เจอกัน
สวัสดีครับ
ครับซื้อปลาไปกี่ถุงแล้วพี่ วันนี้ซื้อปลากี่ถุงแล้ว
ไม่รู้ครับ
<laughs>
ยังไม่ได้ปูพื้นเลยครับ
ก็ถือว่าทางตลาดศรีวิชัยนะครับเป็นค่อนข้างเด่นก็คือว่า จะมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ามารับไปนะครับ
คือน้องผมครับน่าจะ ต้องลองดูเพราะว่าคนนี้ผมไม่ได้ว่าแป๊บเดียว
ตอนนี้น้องอ้นค่อนข้างยุ่งเลยทีเดียว ของยังไม่ทันลงจากรถนะครับก็มี พ่อค้าแม่ขายมาจับจองถุงกันแล้วนะครับมาเรียกว่ามาแย่งกันเลยทีเดียวนะครับ ประมาณกี่ถุงครับอ้นวันนี้
20เมื่อกี้ที่นับมาน่าจะประมาณ23ครับ
23ถุง
ครับ ไม่มีเวลาแพ็ค
<laughs> ยังไม่ได้ปูเสื่อเลยนะ ถ้าเราได้ดูในคลิปถ้าเราได้ดูในคลิปต่อนะครับก็คือ เมื่อกี้เนี่ยปลายังลงไม่ถึง10นาทีเลยแล้วตอนนี้มีแม่ค้านะครับจับจองน้องอ้นก็จะปลาไปส่งตามรถนะครับก็จะมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่เลือกกันอยู่นะครับ อ้นครับเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างใช้เวลาเพียง10นาทีพี่จับเวลาแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายของอ้นที่ตั้งใจไว้คืออะไรครับ
ก็กลุ่มเป้าหมายผมนะครับคือพ่อค้าคนกลาง
อือหือ
คืออยากได้ volume การซื้อเยอะขึ้นเพราะว่าการขายปลีกหรืออะไรเงี้ยเราสนุกกับมันขายมันนะได้กำไรเยอะเยอะจริงแต่ผมต้องการ
อืม
volume ที่ผลิตเยอะขึ้นแล้วก็ธุรกิจโตขึ้นอยากได้ที่แบบว่าอาทิตย์หนึ่ง10,000ตัว20,000ตัวประมาณนั้นครับ
อืม อืมเราจะมองตลาดค้าส่งมากกว่า
ตลาดค้าส่งมากกว่าครับ
นะครับ แล้วตอนนี้คิดว่าฟาร์มมองนี้มองอนาคตเป็นยังไงว่าต้องไปทำเอกสารอะไรเพิ่มไหมคิดว่าตอนนี้
อย่างแรกนะครับคือเคยเจอลูกค้าที่แบบว่าเขาเอาปลาส่งออกนอก เขามาขอใบทบ2ปรากฏว่าเราไม่มี
อืม อืม
คือเราคิดแล้วว่าเราอะจะพัฒนาฟาร์มให้ใหญ่ขึ้นจำนวนบ่อหรือ volume แล้วก็มาตรฐานของเขาให้ได้มากขึ้นแล้วเราก็จะ
อืม
ทำตรงนั้นให้ดีแล้วก็เราเอาปลาไทยเราเนี่ยครับของคนไทยนี่แหละผลิตเนี่ยส่งนอกให้ได้ครับ
ครับ อ่าครับ ครับงั้นพี่มองว่าศรีวิชัยอความาร์เก็ตตอนนี้พี่มองว่าเป็น unseen นะ
ครับ
ในว่าอ้นว่ามอง unseen ไหมในความรู้สึกคือจริงๆแล้วเราตรงนี้มันคือตลาดค้าส่งแต่อาจจะไม่มีใครคนยังรู้จักน้อย
ครับ
อาจจะเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยคือกลุ่มแม่ค้าจริงๆที่เขาซื้อมาแล้วก็ขายไป
ครับ
ครับผมอย่างเงี้ย ถ้าอ้นมองดูตลาดนี้คิดว่ายังไงครับ
ตลาดนี้นะครับผมว่านะในอนาคตเนี่ยมันใหญ่แน่นอนแต่ผมชอบตลาดตรงนี้ตรงว่า
อืม
หนึ่งเนี่ยมันอบอุ่นนะครับ
ครับ
มันอบอุ่นเรารู้สึกว่ามาปุ๊บเนี่ยเราเจอพ่อค้าคนนู้นคนนี้นี้แล้วเรารู้สึกว่ามันเกิดการมิตรภาพและเป็นกันเองเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
แม้กระทั่งคนที่จัดตลาด ผมก็ว่าเขาเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์ที่ดีแล้วก็ เป็นคนที่คิดดีคิดบวกแล้วก็เก่งคนหนึ่งผมคิดว่าตลาดเนี้ย ต้องเก่งตามเขาแน่นอน
ครับก่อนคลิปลาจากถ้ามี ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจชมและอยากมาเข้ามาดูฟาร์มของอ้นหรือจะติดต่อเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนอะไรบ้างครับ
เอาเบอร์โทรผมหรือว่าไงครับ
ได้เบอร์โทรได้เฟซก็ได้อะไรบอกมาเลยครับ
เบอร์โทรนะครับ080ครับ
ครับ
9999129ครับ
ครับผม
ครับผม
อีกครั้งหนึ่งครับ
080ครับ9999129ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น Facebook ล่ะครับ
Facebook ครับก็เข้าไปที่GoodLuckFishFarm ครับผม
ก็จะมีเลย
ครับผมแต่ Facebook ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ค่อยมีเวลาอัพเท่าไหร่
ครับ
ครับ
แล้วก็ขอเวลาลูกขอเพียงแต่ว่าอ้นตอบใน message ก็พอได้นะครับโอเคโอเคขอบคุณอ้นมากครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ